ค่ะพี่น้อง ไปทำภารกิจกับปังปอนแล้วแล้วอยู่โรงพยาบาล เพิ่งกลับจากโรงพยาบาลค่ะพี่น้องก็เลยแวะซื้อข้าวหนมจีนยายหนูนะคะ นี่ค่ะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ ร้านก็กินแล้ว อาอ้อยก็เลยมากิน กินกับพ่อแม่พี่น้องคือเก่าจ้า คุณพี่น้องมื้อนี้เฮามาซอยข้าวปุ้นกัน ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะ ขออนุญาตใช้มือหน่อยนะใบมะกรูด แบ่งหอมกันแบ่งหอมกันพี่น้อง แบ่งหอมซอยกัน แบ่งหอมซอยกันครับพี่น้องโอ้ย คำใหญ่ๆ ผักกันจองพี่น้อง อืม ผักกันจอง สตอ โอ้ยฮ้อนเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เผ็ดเด้แต่ว่าฮ้อน อืม ถั่วงอกสด บักปอนกำลังสู้กับอาหน่อยกับพ่อเพิ่นพ่อเพิ่นมาพอดีพี่น้อง สตรอค่ะ ผักกันจอง จองเอาพี่น้อง กินกับอันนี้ก็แซ่บเลยพี่น้อง แค่เราจะกินได้น้ำทุกอย่าง ผักกะหล่ำ ผักกะหล่ำหั่นนะพี่น้อง คำใหญ่ๆ เส้นนุ่ม สมกับอยากพี่น้องไปนั่งทาโรงพยาบาล บายค่ะเอาเอากลับ สมกับไปเฝ้า กินตอนเช้าบ่ได้กินข้าวเลยพี่น้อง หากินขนมขนมอยู่โรงพยาบาล ตอนกลับเลยแวะซื้อขนมจีน สมกับอยากพี่น้อง อืม สตอนะคะ เอ้า <laughs> ตีนไก่ค่ะพี่น้อง หาหอมว่างก่อน แบบเปื่อยในปากเลยพี่น้อง เขาบอกว่า ตีนไก่เนี่ยมันมี มันมีอัน เขาเรียกว่าหยังกะคอลลาเจน ตีนไก่มันมีคอลลาเจนค่ะพี่น้อง มันจะซอยบ่ให้เราปวดขาปวดแข้งได้จ้ะเด้อ มีคอลลาเจนนะคะ สตอ ผักกันจองผักกันจองนี่เป็นยาระบายท้องอย่างหนึ่งนะพี่น้อง เอาเอามาเขาเรียกว่าเอามาก้อยนะ เดี๋ยวอ้อยจะก้อย ให้กินจักมืออยู่ ก้อยผักกันจองใส่งาพี่น้อง อืม หวานหอม อร่อย พี่น้อง น้ำมันอยู่นี่นะคะน้ำมันอยู่นี่นะคะ หามุมกล้องที่ดีที่สุดค่ะพี่น้อง เอ้ยบอกว่าหาซื้อโต๊ะมาแน่ว่าซั่น อืม ชื่นใจกินแครอท ตอนนั้นอาอ้อยปั้นน้ำแครอทกินจนอาอ้อยผิวคือเป็นสีแครอทเลยค่ะพี่น้อง ไปหาหมอเนี่ยหมอบอกว่า กินน้ำผลไม้ใช่ไหมสันจนคุณหมอหู มันมีผลกับเฮาเรื่องเวลาเป็นไข้เฮาสิเฮาสิหายเร็วกว่าคนปกตินะคะ มันจะหายเร็วกว่าคนอื่นค่ะพี่น้องอันนี้คุณหมอบอก เพราะว่าอ้อยนี่โต จนเป็น แครอทกับอัน เอาไว้กินแครอทสดแครอทสดปั่นใส่กับฟักทองสด สองอย่างปั่น เอาอ้อยผิวเป็นสีอันสีเหลือง บัดนี้ อันหัวหน้าเลยว่าอาอ้อยเป็นดีซ่านบ่ว่าซั่นเพิ่นเลยอนุญาตให้อาอ้อยน่ะไปโรงพยาบาล อาอ้อยก็เลยไปโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคมค่ะ พอถึงคิวไปไปนั่งเราก็กำมือให้คุณหมอดู กำเป็นสีเหลืองค่ะ คุณหมอเลยถามเลยว่ากินน้ำผลไม้หรือเปล่าใช่ค่ะไม่เป็นไรเพื่อนคุณหมอก็กินเหมือนกันค่ะ อาอ้อยก็เลยบ่ได้ซีเรียส อาอ้อยกินน้ำผลไม้นี่ สี่ปีติดต่อกันค่ะพี่น้อง จนอาหน่อยมีลูกเพราะว่าอาหน่อยเป็นคนมีลูกยากอาหน่อยมากินน้ำผลไม้ ค่อยติดค่ะ อืม เอาให้หมดเลยบ่พี่น้องเขาจะกินให้มันหมดเลยบ่ บ่ละน้ำหนักยังขึ้นอยู่พี่น้อง กะสิอิ่มแล้วเด้อจ้ะ อาอ้อยอิ่มแล้วเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ